เมื่อกลางวันนะฮะทานอันนี้ มาม่า สไปซี่ พริกเกาหลี ซองละสิบบาท เดี๋ยวไปใส่น้ำร้อนห้าทีเทออก ปล่อยไว้ห้านาทีนะ ให้มันอืดก่อนแล้วเทน้ำออกแล้วค่อยใส่เครื่องปรุงแล้วค่อยคลุก ปิดไว้ห้านาที เข็มยาวถึงสิบครึ่งไปเทน้ำออก รอจ้าลังรอจ้า เทน้ำออก ระวังน้ำร้อนลวกมือเด้อ ไม่ต้องเทก็ได้ เดี๋ยวน้ำร้อนลวกมันร้อนเนาะ แต่เส้นเอาแต่เส้นขึ้นมา แล้วก็ใส่มันลงไป ใส่มันลงไป แล้วก็คลุก หน้าตาเสร็จแล้วมาม่าของฉัน เป็นรสพริกไก่เกาหลีซึ่งเผ็ดซับซ่า มื้อเที่ยงนี้ซองละสิบบาทนะคะ มื้อเที่ยงนี้คือประหยัดสิบบาทพอเพราะอร่อย อืม อืม บัตติเซโย อืม อร่อยจริงเธอ อร่อยจริง อืม อืม หาซื้อเอา อืม